สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัย ได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีระบบ immobilizer นะครับ ลูกค้ามีดอกเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ ทรงของ Toyota นะครับ พร้อมซองหนังสวยๆนะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมรีโมทและระบบ immo เสร็จเรียบร้อย เราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ทดสอบจากระบบรีโมทดอกใหม่นะครับ Unlock ล็อก แล้วก็สามารถเรียกเสียงรถได้นะครับ รีโมทสมบูรณ์ 100% ทุกระบบนะครับ ทดสอบระบบ immo นะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ 100% ทุกระบบทุกฟังก์ชันนะครับ อันนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก unlock ไม่สามารถเรียกเสียงรถได้นะครับ ทดสอบระบบ immo นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ ทุกปีนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ